พี่ไข่กับน้องน้ำอิงมาแล้วจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ไคกับน้ำอิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไคกับน้ำอิงและก็เพื่อนอีกคนนึงนะครับ
แรกน้องน้ำอิง คนที่สอง
โดเรมอน
โดเรมอน คนที่สามพี่ไข่
โดราเอ
ใส่แว่นเหมือนกัน
มอน
มาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
พร้อมแล้ว
คำถามแรก จะถามเด็กๆว่า
เป็นเสียงสัตว์อะไร
ไม่
ถามข้อที่หนึ่งอะไรเอ่ย เวลาเรานอนมันยืน
เท้า
เดี๋ยวซี่ฟังให้จบก่อน อะไรเอ่ยเวลาเรานอนมันยืน เวลาเรายืนมันนอน พี่ไข่ยกมือก่อน
เท้า
ต อบว่า โอเคถูกต้อง
เท้า เย้
คำถามข้อที่สอง
ใกล้เอ่ย
อะไรก็ไม่ใกล้ ไกลก็ไม่ไกล มองเห็นอยู่ไรไร น้ำอิงตอบน้ำอิงยกมือแล้วอ่ะ
เวลามันเดินอยู่ข้างหน้ามันก็อยู่ข้างหน้า เวลาเดินอยู่ไกลมันก็อยู่ไกล เวลา
ไม่ใช่ตอบไม่ตรงคำถาม คืออะไร
แขน
ไม่ถูก
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
ยังไม่ถูกอะไรเอ่ยใกล้ก็ไม่ใกล้ ไกลก็ไม่ไกลมองเห็นอยู่ไรไร คือลายบริเวณหน้าเรานี่แหละ ใกล้ก็
จมูก
ถูกต้องพี่ไข่ถูกใกล้ก็ไม่ใกล้ไกลก็ไม่ไกลมองเห็นอยู่ไรๆคือจมูกเรานะลูก
ใครมองเห็นแล้วเนี่ยอะไรๆตรงนี้
โอเค
ใครนำไป2 คะแนนแล้ว
ตอนนี้พี่ไข่
นำไปได้1 คะแนน
น้ำอิงยังไม่ได้สักคะแนนนึงเลย พี่ไข่นำแล้วนะ2คะแนน คำถามข้อที่3อะไรเอ่ยน้ำบ่อน้อยคนตั้งร้อยวิทย์ไม่เห็น
วิทย์ไม่เห็น
อะไรเอ่ยน้ำบ่อน้อยคนตั้งร้อยวิทย์ไม่เห็น คืออะไรเกี่ยวกับในตัวเรานี่แหละลูก
แบบเราอะอยู่ไกลเกิน แล้วเราก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอบไม่ตรงคำถาม
ปาก
เกือบถูกแล้ว
ฟัน
เกือบจะถูกแล้วอยู่ในปากเรานี่แหละ น้ำบ่อน้อย
ลิ้น ลิ้น
ยังไม่ถูก
เหงือกเหงือก
น้ำลายน้ำลาย
ถูกต้อง น้ำลายถูกต้องโอเคน้ำอิงได้1คะแนน
ว้าว
ไอ้ต้องตั้งสติไว้ ถ้าครั้งที่สี่จะต้องตั้งไว้
น้ำบ่อน้อยคนตั้งร้อยวิทย์ไม่เห็นก็คือน้ำลายของเราลูก ต่อมา2คะแนนต่อ1 คะแนน
แล้วมินได้1 คะแนน
อ้าวโดเรมอนไม่เห็นตอบมั่งเลย
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
โดเรมอนนอนหลับไปแล้วมั้ง
อ้าวโดเรมอน ลืมตาหลับ
เอา
อ๋อโดเรมอนบอกว่าไม่ตอบดีกว่าขี้เกียจตอบ ต่อมาคำถามมีทั้งหมด5ข้อนะ ต่อมาข้อที่4ตอนนี้2คะแนนต่อ1แล้วนะ ข้อที่4อะไรเอ่ย เกิดมาเป็นคู่อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยเห็นกัน
คิ้ว
ไม่ใช่
ตา
ไม่ถูกฟังคำถามใหม่นะอะไรเอ่ยเกิดมาเป็นคู่อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยเห็นกันยกมือก่อนอ้าว
หู
น้ำอิงยกมือตอบว่า
หู
2คะแนนต่อ2คะแนนก็คือเสมอกันนะ
โอเค
คำถามสุดท้ายตั้งสตินะคือรอบตัดสิน คำถามที่5นะ อะไรเอ่ยไม่ใหญ่ ไม่กว้างแต่บังโลกมิด ติดอยู่กับตัวคน ฮะ
นม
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 ไม่ถูก
ตูด
ไม่ถูกฟังใหม่อีกรอบนึงนะ
ขา
ฟังใหม่
ขา
ฟังใหม่ เขาถามว่าอะไรเอ่ยไม่ใหญ่ไม่กว้างแต่บังโลกมิด ติดอยู่กับตัวคน อะไรลูก
จักรเละ
<laughs> ไม่ใช่ ให้คิดใหม่เนี่ยบริเวณหน้าเรานี่แหละ
ตา
ไม่ ถูกต้องก็บังโลกมิดเวลาเราปิดตาไงลูก เห็นไหม
อุ้ยไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ใหญ่ไม่กว้างเวลาลืมตาเราก็มองเห็นใช่ไหม
เดี๋ยว
ทั้งหมด5คำถามที่ใครได้3คะแนนส่วนน้ำอิงได้เท่าไหร่ลูก
2
2คะแนนโอเคก็เก่งเหมือนกันลูก
อยากถามอีกอะใครกับน้ำมินขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายโดเรมอนบ๊ายบายหน่อย